สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้กินข้าวเปิบมือกับไอ้นี้ครับ ตามคำข้อนี่ ลูกต่อมอก <laughs> ลูกต่อเผากันครับ กับ น้ำชุบแมงดานี่ผมทิมเองครับ อันดับแรกจำไว้เลยนะครับ หนูๆน้องๆก่อนจะกินอาหารทุกครั้ง ต้องล้างมือให้สะอาด แล้วก็ เช็ดให้แห้ง จำไว้นะครับ เด็กดีเด็กดีนี่ ผมซักสะอาดแล้วครับ ไม่ต้องห่วงเลยนี่แต่ว่าเช็ดปากเช็ดมือ <laughs> คนละฝั่งกัน พี่น้องนี่น้ำชุบแมงดาผมทำแบบนี้เลยนะครับเนี่ยผมทำแบบแห้งผมทำแบบแห้งครับแบบที่บ้านเรา ใส่ดีปลีซอส ใส่ปลาช่อนย่าง ใส่แมงดาใส่เคย กะปินี่ของเบลโปกาอย่างเดียวแล้วผมไม่ปรุงนะสาบานให้อะไรเดียว สาบาน ให้ทุกคนลงโทษผมได้เลยว่าถ้าว่าผมปรุงอย่างอื่นนะ จริงๆนะผมไม่ปรุงเลยนะกะปิน้องเบลนี่อร่อยมากเลยอ่ะ ผมใส่แต่ปลาช่อนย่างแล้วก็ ดีปลีสดแล้วก็กะปิน้องเบลนะแล้วก็เนี่ยแค่นี้ครับเนี่ย แต่ว่าแมงดาผมใส่2ตัวนะครับแมงดาผมย่างก่อน กะปิผมก็ย่างไฟให้หอมๆก่อนครับแล้วก็ซาวมือครับผม พี่น้องดูนี่ผมซาวเมื่อกี้ นี่ ถ้วยเล็กไปหน่อยอ่ะพอดีมีแฟนๆคอมเมนต์มาบอกว่า เวลาเอาจานมาใส่ข้าวอ่ะให้เอาจานเป็นสีมาใส่จะมองไม่เห็นข้าวถ้าใส่จานขาว ผมก็เลยเอาจานสีมาใส่พี่น้องและจานสีที่บ้านก็มีใบเล็ก <laughs> เดี๋ยวผมต้องไปหาซื้อมาใหม่ สาวเลยครับเนี่ยทั่วเลย หอมแมงดามากๆเลย เคล็ดลับของผมนะครับว่าทำไมถึง ตำน้ำพริกแมงดาไม่ใส่หัวหอมหัวเทียม <laughs> เดี๋ยวผมบอกครับกินก่อน อร่อย อร่อยจริงๆพี่น้อง นี่ ลูกตอเผาครับ3 ฝัก50 บาทครับผมเนี่ย ลูกตอเผานี่ถ้าว่าเราจะบีบใส่ลงมาก็ได้เลยนะครับเนี่ย ลูกตอเผาเวลาเผาแล้วจะออกมาง่ายเนี่ยเราบีบเลย เนี่ยบีบมาบีบมาใส่ถ้วยไว้เยอะๆก็ได้เนี่ย อย่างนี้นะครับพี่น้องเนี่ย เดี๋ยวผมจะให้ดูในลูกตอเผาเนี่ยบีบมาปุ๊บก็จะเม็ดจะออกมาเลยเนี่ย บีบปุ๊บเม็ดก็จะออกมาเลยครับเนี่ย นะครับ นี่ครับนี่ สุดยอดมาก นึกถึงพ่อเวลากินข้าวพ่อก็ชอบชันเขาอย่างเงี้ยครับ ผมชอบชันเขาอย่างเงี้ย <laughs> โทษนะครับ <laughs> คิดถึงพ่อมาก พี่น้องดูแป๊บเดียวข้าวจะหมดแล้ว แล้วดีปลีสดเนี่ย ดีปลีซอสนั่นพี่น้อง ผมชายดีปลีแมวอะดีปลีเพชรอะทีมเนี่ย นี่เห็นไหมครับนี่ นี่เห็นไหมเห็นไหมครับ เห็นไหม เนี่ยผมเอามากัน เพื่อไม่เพชรได้ไหวนอแต่ว่ารู้ด้วยว่าน้ำพริก น้ำชุบแมงดานี่เพชรเลย นอกก็ได้ สาว ร้อยมาก อ๋อที่ผมบอกว่าผมจะบอกเคล็ดลับว่า ตำน้ำชุบแมงดาตำน้ำพริกแมงดาทำไม ไม่ต้องใส่หัวหอมหัวเทียมใช่ไหมครับ เพราะว่า เราตำน้ำชุบแมงดาเราต้องการกลิ่นแมงดา เราไม่ต้องการกลิ่นหัวหอมหัวเทียม เพราะถ้าใส่หัวหอมหัวเทียมโดยเฉพาะหัวเทียม กลิ่นจะกลบกลิ่นแมงดาหมดเลยครับทุกคน ถ้าใส่หัวหอมหัวเทียมนะครับพี่น้องเวลาตำน้ำพริกแมงดานะกลิ่นหัวเทียมกลิ่นหัวหอมจะกลบกลิ่นแมงดาหมดเลย ผมก็เลยไม่ใส่ ผมใส่นี่แหละบอกตรงนะ อันดับแรกผมตำแมงดาก่อน ตำแมงดาให้ละเอียด เสร็จแล้วก็ตำดีปลีสดหรือว่าพริกสด ครับ แล้วก็ ใส่ปลาย่างไปหรือว่าถ้าใครจะใส่กุ้งลวกก็ได้นะครับ จะใส่กุ้งลวกกุ้งต้มก็ได้เหมือนกันครับ แต่ผมใส่ปลาย่างเสร็จแล้วก็ใส่กะปิเบลโป๊กไก่ไปทีหลังหรือว่าใส่เคยทีหลังครับผมใส่แค่นี้จริงๆผมไม่ออกนะ ส้มนาวไม่ต้องใส่ครับ น้ำชุบแมงดาแห้งแบบทางใต้ไม่ใส่ส้มนาว แต่ว่าถ้าใครจะใส่มะนาวก็ได้นะครับผมเพราะว่าส่วนมากทางภาคกลางหรือภาคอื่นเขาจะใส่มะนาวนะน้ำพริกแมงดาเขาจะให้แบบเป็นน้ำแต่ว่าทางใต้นี่เขาจะใส่เขาจะทำแบบแห้งๆ แป๊บเดียวข้าวหมดถ้วยเลย ดาวน้ำซุปครับ ผมใส่เยอะมากเลยครับเพราะว่า มองตรงๆอร่อยมากน้ำพริกอร่อยมากไม่มีเค็มเนี่ยการันตีเลยว่าไม่เค็มจริงๆนะครับผมใส่ดูดิ แล้วผมมาซาวเนี่ยพี่น้องผมซาวใกล้ๆตัวนะครับเพราะว่าถ้าเถิบไปอย่างเนี้ยเดี๋ยวจะหก <laughs> เพราะว่าถ้วยข้าวเหล็กครับผม ชามข้าวเหล็กเกิน เดี๋ยวขังหน้าแกตัวไม่ก็ตัวทีนะครับผม เพราะว่ามีน้องเขาบอกไง ว่าจานพี่สีขาวเวลาใส่ข้าวสวยแล้วจะกลืนกับข้าวมองไม่เห็นเม็ดข้าวเขาว่าอย่างเนี้ยเนี่ยผมซาวตัวแล้วครับ บีบใส่ผัก ฟักไหมฟักไหม ดีปีซอส มันใหญ่มากเลย มือติดที่เผาสตอดำ โทษทีนะครับ เม็ดใหญ่มากเลย กินเหมือนคนไม่เคยกินนะ นานๆพี่ได้กินอย่างนี้นะ อร่อยมาก พูดกับน้องแฟน <laughs> เขามานั่งดู อร่อย <laughs> ขอบคุณครับ